สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับภาพ Digital นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าการใช้งานของภาพ Digital นั้น เราสามารถใช้งานด้วยกับโปรแกรมของ Adobe Photoshop ได้เพียงอย่างเดียว แต่ความเป็นจริงแล้ว เราสามารถที่จะทำการจัดการระบบภาพ Digital ได้ด้วยโปรแกรมหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมที่เป็นแอปพลิเคชันอยู่ในของ mobile บน device บนแท็บเล็ตก็สามารถที่จะจัดการภาพพื้นฐานของเรื่อง Digital ได้ ความรู้พื้นฐานจริง ๆ ของการใช้งานของ Digital Imaging นั้น นั่นก็คือเราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง Resolution ก็คือความละเอียดในการที่จะนำไปพิมพ์ ความละเอียดที่จะใช้อยู่บนเว็บไซต์ ความละเอียดที่จะนำไปใช้งานต่างๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือความเข้าใจเรื่อง Pixel Dimension นั่นก็คือหมายความว่า Pixel Dimension ก็คือจำนวนของจุดของ Pixel ที่อยู่บนภาพนั้นในความยาวของภาพเท่าไหร่ มีจำนวนพิกเซลเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นเรียกว่า Pixel Dimension ซึ่ง Pixel Dimension นี้จะหมายถึงเวลาเราพูดถึงว่าเราใช้กล้อง Digital สิบสอง ล้านสี สิบหก ล้านสี นั่นหมายความว่า สิบสอง ล้านพิกเซลตรงนั้นเนี่ยก็คือแสดงผลถึงเรื่องสีให้เห็นด้วยนะครับ เรามาดูกันครับว่าข้อจำกัดของการใช้งานของภาพ Digital เป็นอย่างไร มาดูที่ภาพนี้กันครับ ในภาพที่คุณเห็นนะครับ มันจะเป็นไฟล์ภาพของการแนะนำขนาดของไฟล์ แล้วก็ลักษณะของไฟล์ที่ใช้งาน ทุกคนจะรู้จักกันดีว่าเวลาเราทำงานไฟล์ภาพ Digital จากโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ เราจะเซฟไฟล์เป็นลักษณะของไฟล์ภาพของ พี เอส ดี คือนามสกุล .พี เอส ดี ซึ่งอันนี้มีข้อจำกัดตรงที่ว่า ณ ปัจจุบันนี้เราสามารถสร้างไฟล์ Digital ที่เป็น .พี เอส ดี นั้นในขนาดที่ไม่เกิน สอง กิกนะสองกิกะไบต์นั่นก็คือใครที่เซฟไฟล์ที่ใหญ่เกิน สอง กิกะไบต์จะไม่สามารถจะเซฟได้ และไม่สามารถจะเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้ แต่ถ้าคุณต้องการทำได้ไฟล์ใหญ่มากกว่านี้ล่ะ เราจะทำอย่างไร ไฟล์ใหญ่ที่มากกว่านี้หมายความว่าเราต้องการจะเอาไฟล์ภาพนี้ไปทำเป็นโปสเตอร์แบนเนอร์หรือเป็นบิลบอร์ดซึ่งอาจจะต้องมีขนาดใหญ่มาก เราก็ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรดีนะ ที่จะเอาไฟล์ภาพนี้ไปเป็นไฟล์ภาพขนาดใหญ่ ในการใช้งานของซอฟต์แวร์ของ Adobe Photoshop นั้น สามารถเซฟไฟล์เป็นขนาดใหญ่ได้ถึง สี่ Exhibit นั่นก็คือในรูปแบบของไฟล์ที่ชื่อว่า Large Document Format มีนามสกุลหรือจุด extension ว่า พี เอส บี และหลายคนที่เห็นไฟล์ลักษณะที่ว่า พี เอส บี นี้ให้เข้าใจนะเลยนะครับว่าเป็นไฟล์ที่เป็นไฟล์ Large Document Format สามารถทำไฟล์ขนาดใหญ่ได้โดยไม่จำกัดเลยนะครับ ไฟล์ภาพที่เราใช้กันบ่อยๆ เรารู้จักกันดีที่ใช้กันมานานมากแล้ว ก็คือไฟล์ที่เป็น TIFF ไฟล์นะครับ T I F F หรือบางที่ก็เขียนว่า T I F เฉยๆ TIFF ไฟล์ตัวนี้นะครับ เราสามารถทำไฟล์ได้ขนาดไม่เกิน สี่ กิก แต่ปัญหาก็คือเราทำไฟล์ขนาด สี่ กิกไป โปรแกรมที่เราใช้งานโดยทั่วๆไป เช่นโปรแกรม Microsoft Word หรือโปรแกรมที่เป็นกราฟิกต่างๆ จะสามารถรองรับได้เพียงแค่ สอง กิกเท่านั้น อันนี้ก็คือจะให้เข้าใจนะครับว่าเราสามารถเซฟไฟล์ได้ สี่ กิก แต่เราใช้ได้แค่ สอง กิก แต่ถ้าคุณต้องการที่จะเอาไฟล์ภาพพร้อมกับข้อความในการทำงานที่โปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ สามารถทำโปสเตอร์ทำแบนเนอร์ได้โดยการพิมพ์ข้อความไป แล้วเอาไปปริ้นเอาไปพิมพ์ตามศูนย์ inkjet ต่างๆ ต้องการให้ไฟล์ยังคงชัดอยู่ เราสามารถเซฟไฟล์ส่งไปให้โรงพิมพ์ได้นะครับ ด้วยการเซฟไปเป็น .photoshop พี ดี เอฟ นะฮะ อันนี้สามารถทำไฟล์ได้ขนาด สิบ กิกนะครับ แล้วก็ใช้ความยาวของภาพได้ถึง สองร้อย นิ้วคูณสองร้อย นิ้ว นี่คือพื้นฐานของไฟล์ format ก่อน ก่อนที่จะลงลึกในรายละเอียดของการที่เป็นภาพของ resolution resolution เราดูอย่างไรนะครับ ทุกคนจะมีจอคอมพิวเตอร์เป็นของตัวเองนะครับ เราจะทราบว่าในจอคอมพิวเตอร์ของเรานั้น สเปคของเครื่องหรือรายละเอียดของเครื่องที่บอกมาให้ให้ความละเอียดของไฟล์ภาพเท่าไหร่นะครับ ยังบอกว่าจอภาพขนาดนี้เป็นจอพาโนรามา มีความละเอียดของจอเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ คูณ หนึ่งพันห้าสิบ พิกเซล หมายความว่าจอที่ขนาดความกว้างเท่านี้ ถ้าว่าเอาไม้บรรทัดมาวัดเป็นจำนวนนิ้วแล้วเนี่ย จะมีจุดเท่ากับกี่จุด ดังนั้นเราสามารถที่จะมาดูในจอคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ว่าจอคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมีความละเอียดของจอเท่าไหร่ ซึ่งความละเอียดตรงนี้เนี่ยส่งผลเรื่องอะไรครับ อย่างกรณีอย่างในภาพนี้ที่แสดงผลอยู่ในภาพณตอนนี้นะครับ เป็นภาพที่บอกว่าจอของผมเนี่ยเป็นจอของ MacBook Pro สิบเจ็ด นิ้ว มีความละเอียดเท่านี้ เมื่อเอามาหารตัวเลขแล้วจะได้ความละเอียดของหน้าจอที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด พิกเซล per inch นะครับ หลังจากนั้นถ้าเราได้ภาพมาที่มีความละเอียดเกิน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด พิกเซล per inch ก็คือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด จุดต่อตารางนิ้วนะครับ อันนี้เมื่อเราเอามาเปิดภาพปุ๊บ ความละเอียดของภาพก็จะเห็นคมชัดปกติ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราได้ภาพที่มาเนี่ยความละเอียดน้อยกว่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะฮะ พิกเซล per inch นะครับ ก็จะเห็นว่าภาพนั้นเบลอ แต่ความเป็นจริงแล้วในการพิมพ์นะครับ เวลาเราไปส่งงานพิมพ์ลงพิมพ์โดยทั่วๆไปเนี่ยเขาจะบอกว่าภาพที่ต้องการใช้เนี่ยต้องการใช้ภาพที่ขนาด สามร้อย ดี พี ไอ เขาพูดกันด้วยโดยทั่วไปว่า สามร้อย ดี พี ไอ คือ สามร้อย จุดต่อนิ้ว หมายความว่าถ้าภาพนั้นเกิดมีความละเอียดที่ไม่ถึงจะทำให้เวลาไปพิมพ์เนี่ยคุณภาพไม่ได้ แต่ถ้าเราส่งภาพขนาด หนึ่งร้อย อยสิบเจ็ด พิกเซลไปพิมพ์นะฮะเราจะคิดว่าภาพนั้นชัดหรือบางทีไม่ใช่นะครับ เพราะว่าภาพนั้นเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเนี่ยคือชัดที่ในคอมพิวเตอร์ของเรา แต่เครื่องพิมพ์ต้องการใช้ที่ สามร้อย นี่คือยกตัวอย่างง่ายๆ เรามาดูครับ ลักษณะของการใช้งานของ resolution เมื่อเราถ่ายภาพมาเป็นภาพขนาดใหญ่ ต้องการจะย่อไฟล์ภาพลงให้ไปพิมพ์งาน เมื่อใดก็ตามที่เรามีการเปลี่ยนแปลงไฟล์ภาพ ภาพนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือที่มองเห็นอยู่นะครับ ภาพนี้จะเห็นว่าผมเขียนอยู่ข้างล่างว่าเป็น ห้า พิกเซลคูณ ห้า พิกเซล หมายความว่ามีความกว้างของภาพเนี่ย ห้า พิกเซล มีความสูงของภาพเนี่ย ห้า พิกเซล คือมี ห้า จุดนะครับ แล้วเมื่อเราวัดว่าใน ห้า พิกเซลนี้อยู่ในขนาด หนึ่ง นิ้วเนี่ยจะมีจำนวนความละเอียดของพิกเซลเท่าไหร่ เช่นกัน ภาพทางขวามือเป็นภาพที่มีความกว้างของภาพเท่ากับ สิบ พิกเซล ความสูงของภาพเท่ากับ สิบ พิกเซล เมื่อเรามาวัดขนาดที่เป็น หนึ่ง นิ้วด้วยกัน จะเห็นว่าจำนวนความหนาแน่นของพิกเซลในด้านขวามือเนี่ยจะมากกว่า นั่นหมายความว่าภาพทางซ้ายมือจะมีความละเอียดของภาพที่ สาม dot per inch นะครับ หมายความว่ามี สาม จุดต่อนิ้ว ส่วนภาพขวามือจะมีความละเอียดของภาพที่ หก จุดต่อนิ้ว เมื่อใดก็ตามที่เราเอาภาพ สอง ภาพนี้จากภาพเดียวกัน แล้วเราเปลี่ยนแปลง resolution หรือเปลี่ยนแปลงพิกเซล หมายความว่าภาพนั้นเนี่ยมีการใช้งานเกี่ยวกับเรื่องการ resize เรียกว่า image size command คือการปรับเปลี่ยนไซส์ ซึ่งส่งผลให้รายละเอียดของภาพหรือพิกเซลต่างๆของภาพเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป ภาพขวามือนะฮะเราจะเห็นว่าเป็นภาพต้นฉบับที่มีโทน มีน้ำหนักของสี แสดงให้เห็นน้ำหนักอ่อนแก่ของการเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีความละเอียดของภาพเนี่ยเท่ากับ สิบ พิกเซล คูณ สิบ พิกเซล ผมจำลองแบบมาให้ดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าในกรณีอย่างนี้เนี่ยผมมีภาพที่เป็น สาม พิกเซล คือสีส้ม สีแดง สีเหลืองนะครับ ต้องการจะย่อไฟล์ภาพนี้ให้เหลือแค่ สอง พิกเซล เราจะเห็นว่าภาพทางขวามือเหมือนกันที่เราต้องการจะย่อเป็น สอง พิกเซล แต่ภาพทางขวามือก็คือย่อลงมาเท่าหนึ่งเหลือ ห้า พิกเซล จะเห็นว่าความขนาดความกว้างของภาพเท่าเดิม แต่ลักษณะของพิกเซลของภาพเนี่ยใหญ่ขึ้น แต่จำนวนพิกเซลน้อยลง ความละเอียดของโทนภาพก็จะหายไปในบางส่วน กรณีอย่างนี้ถ้าเราต้องการได้ไฟล์ภาพไปขยายใหญ่กว่าเดิม แต่หลังจากที่เราย่อไปแล้ว นั่นก็คือจำนวนพิกเซลถูกกำจัดออกไปแล้ว ต้องการจะทำเพิ่มขึ้นมา ลักษณะของภาพก็เป็นลักษณะนี้ โปรแกรมจะสามารถคำนวณด้วยการเอาพิกเซลด้านข้างเนี่ยมาผสมกันออกมาเป็นพิกเซลจำลองหนึ่งอันนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือความละเอียดของภาพต้นฉบับนะฮะ ภาพซ้ายมือคือภาพก่อนที่เราจะทำย่อไฟล์ภาพลงไป ส่วนภาพขวามือนั้นเป็นไฟล์ภาพที่เราย่อแล้วขยายขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทำให้ลักษณะของไฟล์ภาพความคมชัดของภาพหายไป นี่เราเลยเจอว่าเวลาเราเอาไฟล์ภาพที่ขนาดต้นฉบับไปทำการย่อไฟล์ภาพแล้วขยายขึ้นมา ภาพจึงให้แสดงผลของรายละเอียดไม่เหมือนเดิม และการกำหนดในการ control หรือการควบคุมการใช้งานของพิกเซลนี้ ในทุกโปรแกรมของโปรแกรมทางด้าน Imaging จะมีคำสั่งอยู่คำสั่งหนึ่ง เมื่อใดก็ตามที่เรามีการเปลี่ยนแปลงพิกเซล หมายถึงย่อขนาดภาพ เราจะต้องเข้าใจว่าพิกเซลแต่ละอย่างหรือรูปแบบของภาพนั้น เราควรจะใช้เครื่องมืออะไรในการที่จะกำหนดความสามารถของมัน ผมยกตัวอย่างภาพนี้เห็นชัดๆนะครับว่า ในคำสั่งของ Image Size จะมีคำสั่งหนึ่งเรียกว่า nearest neighbor นะครับ คือตัวบนสุดตัวเล็กๆ สีฟ้าตัวบนสุดนะครับ เมื่อเวลาเราต้องการใช้ไฟล์ภาพที่ไม่มีการใช้ toning tone ก็คือการไล่น้ำหนักสีอ่อนแก่ อาจจะเป็นไฟล์ภาพโลโก้ เป็นไฟล์ภาพสีตายๆนะครับ สีแบบเเขาเรียกว่า opacity นะครับ เวลาใช้งานของการใช้งานทางด้านกราฟิก เวลาเราต้องการเอาไฟล์ภาพแบบนี้ หรือโลโก้ของสถาบัน เมื่อเรามีการย่อขยายไฟล์ภาพ เราต้องการให้เกิดความคมชัดเหมือนเดิม เราต้องเลือกคำสั่งที่เรียกว่า nearest neighbor ไว้ จะทำให้ไฟล์ภาพนั้นคมชัดขึ้น แต่ถ้าภาพนั้นเราไปถ่ายทิวทัศน์ ถ่ายท้องฟ้า มีการไล่โทนน้ำหนักอ่อนแก่บนล่าง เราต้องเรียกเป็น bilinear นะครับ bilinear ก็คือการไล่น้ำหนักจากแกน x แกน y เท่านั้น แต่เมื่อเป็นไฟล์ภาพของ skin tone หรือภาพคนที่มีการไล่โทนที่ไม่เป็นทิศทางเดียวกัน เราเลยเรียกว่า bicubic แล้วเรายังมีการให้เลือกนะครับว่า bicubic ที่เป็นสำหรับเวลาต้องการจะย่อภาพ หรือ bicubic สำหรับต้องการจะขยายภาพ อันนี้เป็นพื้นฐานง่ายๆของ Digital Imaging เราลองมาดูกันนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของภาพเป็นอย่างไร อย่างภาพนี้ผมขยายตัวพิกเซลขึ้นมาเป็น original เมื่อผมทำการย่อขยายไฟล์ภาพ แล้วเลือกใช้คำสั่งของ bilinear สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพิกเซลมีการเรียงตำแหน่งของตัวสีเป็นลักษณะนี้ เมื่อผมเลือกคำสั่งเป็น bilinear จะเห็นว่าในส่วนที่เป็นสีน้ำเงินมีการใช้สีที่อ่อนลง และถ้าเราเลือกเป็นลักษณะของ bicubic ตัวภาพก็แสดงผลที่แตกต่างกัน เห็นไหมครับว่าเพียงแค่เราทำการย่อขยายไฟล์ภาพ มันไม่ได้แสดงผลถึงเรื่องความคมชัดอย่างเดียว มันแสดงให้เห็นถึงสีที่เปลี่ยนไปด้วย นี่จึงเป็นลักษณะที่ว่าถ้าณวันนี้นะครับ ถ้าณวันนี้เราต้องการที่จะเอาไฟล์ภาพนั้น มาทำการย่อขยายไฟล์ภาพนะครับ เราย่อขยายไฟล์ภาพด้วยการเปิดไฟล์ภาพขึ้นมาในจากโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ เราต้องการจะเอาไฟล์นี้ย่อขยายไปเป็นไฟล์เล็กหรือไฟล์ใหญ่นะครับ เราจะใช้วิธีคำสั่งที่ชื่อว่า save for web ในการที่ต้องการจะเอาไฟล์นี้ไปทำงานกับเรื่องเว็บไซต์นะในการใช้ save for web เราสามารถที่จะดูได้นะครับว่าจะใช้ความละเอียดอย่างไรนะครับ ก็คือเรามาตรวจสอบที่ไฟล์ภาพนะครับ ว่าจะให้ภาพแต่ละอย่างเนี่ยใช้ไฟล์ format อย่างไร อย่างภาพบนผมเลือกเป็น JPEG ภาพล่างนี้ถ้าผมต้องการจะเปลี่ยนไฟล์ข้างบนเนี่ยเป็น พี เอ็น จี นะครับ จะได้ความละเอียดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ไฟล์ภาพข้างล่างนี้อาจจะเป็นความละเอียดที่แตกต่างกันออกไป จะเห็นว่าตัวขนาดไฟล์งานจะไม่เท่ากันนะครับ ภาพบนจะเป็นที่ เก้าร้อย นะครับ ภาพล่างจะเป็นความละเอียดที่ หนึ่งจุดสี่ห้า เพราะเป็น พี เอ็น จี แต่ถ้าผมเปลี่ยนภาพนี้ JPEG เหมือนกัน แต่เปลี่ยนให้ resolution สูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นคือความละเอียดครบถ้วนเลย ไฟล์ภาพก็จะใหญ่ขึ้น แล้วก็จะมีการบอกว่าในพื้นฐานของไฟล์ภาพนะครับว่าถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตต้องใช้ความเร็วของอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่ในการ ดาวน์โหลดไฟล์ภาพนี้ ทั้งหมดนี้เป็นความรู้พื้นฐานของเรื่อง resolution และ pixel dimension รวมไปถึงรูปแบบของไฟล์ที่เราจะใช้ในการใช้งานในมีเดียต่างๆ ดังนั้นความรู้พื้นฐานเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับสำหรับหลายๆคนที่สนใจในการจัดการภาพ Digital ในในคราวต่อไปเราจะนำรายละเอียดของการใช้งานของภาพ Digital ที่เหมาะสำหรับพวกเราในการใช้งาน ไม่ว่าคุณจะต้องการตกแต่งภาพ หรือต้องการที่จะมีการอนุบาลภาพในการทำงานในขั้นต่อไปสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับ